Hello ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป Workout Routine ของกัสใน1อาทิตย์นะคะ คลิปนี้กัสก็จะมาโชว์ว่าปกติกัสออกกำลังกายยังไง เข้ายิมเนี่ยทำอะไรบ้าง แล้วก็เข้าคลาสอะไรบ้าง ออกกำลังกายยังไงให้หุ่นกัสจากตอนนั้นกลายมาเป็นตอนนี้ แล้วยัง maintain ไว้ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่ากัสไม่ใช่ professional หรือว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ไม่ได้ออกเก่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่ากัสเห็นว่าการที่กัสออกแบบที่ทำอยู่เนี่ยมันเห็นผลจริงๆ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ พูดถึง journey ของกัสกันว่าในการลดน้ำหนักของกัสกับ journey การดูแลตัวเองดูแลหุ่นของกัสเนี่ยมันเป็นยังไง คือแต่ก่อนเนี่ยกัสเคยเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายมาก่อนแบบไม่อยากออกกำลังกายเลย แล้วพอเราขี้เกียจออกกำลังกายเราก็เลยไปเครียดกับแล้วก็ strict กับการกินอาหารแทน มันก็เลยทำให้กัส develop eating disorder หรือว่าโรคคลั่งผอมอ่อนๆนั่นเองค่ะ กัสก็เลยช่วงนั้นอะสุขภาพจิตเสียร่างกายอ่อนแอ สุขภาพจิตพัง เครียดกับการกิน แต่พอกัสมาลองคิดดูว่าหุ่นกัสที่อยากได้จริงๆเนี่ยคือหุ่นที่มีกล้ามเนื้อ หุ่นแบบนางแบบ Victoria's Secret หุ่นแบบพี่ยิปซีอะไรแบบเนี้ยกัสก็เริ่มมาคิดได้ว่าเอาละเราต้องออกกำลังกายเพื่อไปถึงจุดนั้น การอดอาหารอย่างเดียวพาเราไปไม่ได้แน่ๆ กัสก็เลยเริ่มมาออกกำลังกายค่ะ พอกัสเริ่มออกกำลังกายกัสก็มีความสุขรู้สึกรักตัวเองไปด้วย แล้วก็ได้หุ่นที่ดีขึ้นเนี่ย ได้หุ่นที่มีกล้ามเนื้อได้หุ่นที่ lean แถมมาด้วยทำให้มั่นใจไปด้วยถ้าใครมีปัญหาเรื่อง eating disorder การลดน้ำหนัก หรือว่าการออกกำลังกายเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่ากัสไม่ใช่ professional แต่ว่ากัสอะพร้อมที่จะรับฟังปัญหาของทุกคน แล้วก็พร้อมช่วยในจุดที่ทำได้ เพราะฉะนั้นก็ feel free to DM gguszter นะคะ ก็ทัก IG มาปรึกษาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กัสก็เล่น Pilates Align นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น leg day ของเรา
เราก็จะเริ่มเล่นขาเลยก็คือเริ่มจาก cardio หรือว่า Stairmaster การเดินขึ้นบันไดนั่นเอง ถัดมาเราก็มีเล่น Smith Machine นะคะ ก็เป็นบาร์อย่างนี้เลย ก็จะเริ่ม set up ด้วยการเอาอันนี้มาวาง แล้วก็เล่น Hip Thrust ค่ะ
พอเราเล่น hip thrust ที่ Smith Machine แบบนี้มันก็จะได้ก้นมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้ทำให้ขาเราใหญ่มากขึ้น
พอ Hip Thrust เสร็จแล้วกันก็จะทำ Sumo Squat ต่อนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่สะโพกนะคะ ก็จะเล่น Hip Abductor ก็เล่น 2 เครื่องเลยนะคะ ที่เป็นที่หนีบเข้าแล้วก็หนีบออก
ที่สะโพกกับต้นขาด้านในค่ะ ตอนนี้กัสก็ถึงยิมแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกัสก็จะขอกินก่อนเพราะกัสหิวมาก นี่ก็จะได้เป็นแกงจืด แล้วก็ไข่ต้ม คลาสซุมบ้าเนี่ยให้อะไรบ้างเหมาะกับคนแบบไหนคะ
คลาสซุมบ้านะครับก็เป็นโปรแกรมเต้นออกกำลังกายเนาะโดยจะใช้เพลงลาตินเป็นหลัก 70%เลย ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงลาตินเพลงแบบว่าสบายๆก็คือซุมบ้าก็คือจะให้ทุกส่วนเลย
ตั้งแต่หัวจรดเท้า
ปอดหัวใจสมองได้หมดเลย สมองก็คือเราต้องจำปอดหัวใจคือเราขยับเนาะแล้ว cardio คือมันจะหนัก
ค่ะ ถ้ามันดูสวยๆเนาะทุกคนแต่ว่าเหนื่อยแล้วก็ burn เยอะมาก ไม่เชื่อดูเหงื่อครูเหงื่อนักเรียนนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้กันก็มาหาอะไรกินที่สยามนะคะ เป็นสยามสแควร์อะไรนะ Center of สยามสแควร์วันมั้ง จำชื่อห้างไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะไปกินเหลือใจค่ะ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กันมาออกพิลาทิสกับนนนี่
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว เจอกันทุกคลิป วันนี้เราก็มาเล่นพิลาทิส athletic เนาะค่ะพิลาทิสเนี่ยก็จะมี 3 เลเวล Recovery Foundation Align แล้วก็ Athletic ที่เราเล่นเมื่อกี้ Athletic ก็จะโหดสุดเลยนะคะ เป็นทั้ง weight และ cardio ผสมกัน
เป็นพิลาทิสที่เล่นแล้วเหงื่อออก
ไหนนนนี่คิดว่าพิลาทิสเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง
จริงมันช่วยแบบเรื่องพวกออฟฟิศซินโดรมด้วยนะมันช่วยแบบปรับบุคลิกภาพแล้วก็ฝึกความแข็งแรงของร่างกายด้วย
ใช่ ถ้าต้องการเน้นแบบเอากล้ามเนื้อเลยอ่ะ ก็จะไม่เหมาะเท่าไหร่ ก็ไปเล่น weight ดีกว่า พิลาทิสก็ให้เป็นเสริมให้ปรับบุคลิกภาพหรือว่าปรับออฟฟิศซินโดรมนั่นเองค่ะ วันนี้กัดก็จะเป็น leg day นะคะ แล้ววันนี้นนนี่มาเล่นอะไรคะ
มาเล่นตามกัดค่ะเดี๋ยวให้กัดเป็นเทรนเนอร์สอน
<laughs> เย้ก็ไปดูกันค่ะ
เย้
วันนี้กัดก็มาออกกับนนท์ธันวาแล้วก็นนนี่นะคะ
ยิงก่อเต่าครับยิงก่อเต่าเป็นขาสาม
มาออกกับเพื่อนๆก็จะได้ motivation มากขึ้นนะคะ
ได้กวนได้คนกวนมากขึ้น
หรือออก ได้คนกวนมากขึ้นหรือออกน้อยลงเฮ้ย
ออกน้อยลง
ไม่ใช่
วันนี้นะคะเราก็มากินสเต็กกันนะคะ ตอนนี้กัสก็มาเข้ายิมแล้วนะคะทุกคนกัสมีไปเล่น Body Combat แล้วก็ Body Pump Combat ก็จะเป็นการแบบใช้ศิลปะการต่อสู้เต้นไปตามจังหวะเพลงอะไรแบบนี้ก็จะเป็น cardio ส่วน Body Pump ก็จะเป็นยก weight ตามจังหวะเพลง คือการเล่นสองอันนี้รวมกันแล้วคือมันก็ lean แบบ lean มากๆเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้กัสก็มาออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะสองคลาสคือแบบโอ้ เหนื่อยมากคลาสสองคลาสที่กัสเพิ่งลงเนี่ยมันเหมาะกับคนที่อยากแบบหุ่น lean หรือว่าผอมลงแบบเหมือนว่าถัดไปมีอีเวนต์มีไปออกงานมีไปเที่ยวทริปกับเพื่อนอะไรอยากแบบผอมทันทีเลยอะอยากน้ำหนักลงอยากแบบ burn fat เยอะๆก็คือ body combat แล้วต่อด้วย body pump สวัสดีค่ะแพม
นะครับเดินมากระตุ้นครับผมอย่าหยุดครับ keep going ครับ ให้วอร์มขาข้างขวาครับแล้วก็วอร์มขาข้างซ้าย โอเคใครอยากไขว้เท้าเฟล็กเท้าได้เลยนะครับนะไขว้เท้าเฟล็กเท้าได้เลย
เราก็จะพยายามเดินให้ได้เยอะๆนะคะ ก็เดินได้แบบ19,000ทุกวันเลยใช้ชีวิตในเมืองเพราะว่ารถติดมากนะคะทุกคน
นี่แล้วเราก็มา food court ต่อนะคะ เราก็มี cheat day เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้กิน healthy ตลอด